บ้านฮักน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกบ้านดุกดิกออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคอมเมนต์รัวๆเลยสำหรับบ้านฮักหลังนี้
โอ้ เนาะ
เคลื่อนไหวอะไรยังไงบ่าวโจ้
อ่า ยังไง
เรียกได้ว่าเมื่อ 7 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ผู้ดูแลในบ้านฮักหลังนี้นะคะ
อือฮึ
ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะ บอกว่ากรี๊ดข่าวดีสุดๆกรี๊ดสิจ๊ะรออะไร
อืม
โอ้โหข่าวดีอะไรอะ
ข่าวดีอะไรเนาะบัดนี้เนาะอ๋อ
ข่าวดีอะไรตอนนี้คือในกลุ่มบ้านฮักก็ยังสงสัยกันอยู่เลยว่าข่าวดีอะไรแต่ใดๆแล้วคือทางแม่แม่พ่อพ่อ
อืมอือฮึอือฮึ
FC นะคะบอกว่ากรี๊ดไว้ก่อนขอแค่เป็นข่าวดี
อืม อืม
ดีใจไว้ก่อน ไม่รู้ว่าดีใจอะไรแหละเรื่องอะไรแต่ดีใจไว้ก่อน
ครับ ครับผมอ่ะ
แต่
แล้วก่อนหน้านี้เราก็เห็นโพสต์ของผู้ดูแลท่านนี้แหละคุณแม่เนี่ยได้ออกมาโพสต์แบบนี้เหมือนกันเมื่อหลายวันที่แล้ว
อาจจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าบ่าวโจ้
ได้ออกมาโพสต์ใช่ บอกว่า
ค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับน้องคอปเตอร์สมาชิกบ้านฮักน้องคอปเตอร์บ้านดุกดิกที่เคารพทุกท่าน
ค่ะ
ตั้งแต่เราเปิดบ้านฮักมาในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ทางทีมแอดมินเราได้วางแนวทางและพูดอยู่เสมอว่าบ้านฮักหลังนี้ย่ากับหลานเดินไปคู่กัน
ค่ะ
เนื่องจากน้องคอปเตอร์ยังเป็นผู้เยาว์
ค่ะ
เพิ่งอายุ 13 ปีย่าง 14 ปี
ค่ะ
และจำเป็นต้องมีผู้ปกครองดูแล
ค่ะ
และน้องยังมีสภาวะความจำสั้น
ค่ะ
อืม
ผู้ปกครองต้องอยู่ใกล้ชิดและผู้ปกครองคนเดียวที่ดูแลน้องก็คือคุณย่าเนื่องจากคุณพ่อกับคุณแม่ของน้องได้แยกทางกันและคุณย่าจินดาก็ได้ช่วยเลี้ยงดูหลานมาตั้งแต่อายุ1ขวบค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ
ตอนนั้นพ่อกับแม่ยังไม่เลิกกันคือช่วงก่อน1ขวบนะคะ
อืม อืม
แล้วน้องคอปเตอร์ก็ได้พูดอยู่เสมอว่าผมรักคุณย่ามากนะครับและก่อนที่น้องคอปเตอร์จะได้เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำคุณย่าเองก็ได้พาน้องนะคะตระเวนลำขอข้าวตามสถานที่ต่างๆ
ครับ ครับ
และลำเปิดหมวกตามตลาดนัดและได้พาหลานตะเวนไปขอขึ้นร้องตามเวทีหมอลำต่างๆค่ะเพื่ออาศัยว่าเผื่อได้ทิปหน้าเวที
อืม
ตามที่เราเคยได้เห็นนะคะผ่านตามมาบ้างนั่นแหละ
ครับ
ความฝันของน้องคอปเตอร์คืออยากจะซื้อบ้านและที่ดินให้คุณย่า
อืม
และผมก็คือจะเลี้ยงคุณย่าผมไม่อยากให้ย่าลำบาก
ครับ
อันนี้เป็นความคิดของน้องคอปเตอร์นะคะ
อืม
และแนวทางในการทำอะไรแอดมินได้พูดอยู่เสมอว่าเพื่อสานฝันให้น้องคอปเตอร์และคุณย่าได้มีบ้านมีอนาคตที่ด
ครับ คีรับ
บ้านฮักน้องคอปเตอร์บ้านดุกดิกได้เริ่มทำอะไรและคล้องครั้งแรกที่งานอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรบ้านเกิดของน้องและเริ่มทำอะไรจริงจังก็ตอนบอสบิ๊กประกาศเปิดตัวค่ายเพลงโตเกียวอย่างเต็มรูปแบบ
อืม อืม
และเปิดไลฟ์กลุ่มปิดขายบัตร EP 1 เมื่อวันที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา
ครับ
ซึ่งในตอนนั้นมาลัยเรายังไม่ได้เยอะ
อืม
ยังอยู่ที่หลักพันและได้ไม่กี่พันบาทและถึงแม้ว่าแนวทางในการทำมาลัยเงินและ EP หรือแต่ละครั้ง เรา
ในแต่ละ EP
ในแต่ละ EP นะหรือแต่ละครั้งเราจะมีเป้าหมายเพื่อสร้างฝันให้น้องมีบ้านและมีอนาคตที่ดี
อืม ครับ
แต่ทางบ้านฮักไม่เคยไปขีดจำกัดว่าจะต้องใช้เดือนละกี่บาท
อืม
และเก็บเดือนละกี่บาท
ครับ
หน้าที่แอดมินเราคือหามาลัยสมทบยอด สั่งทำส่งมอบคล้องคลอให้กับน้องจนจบหน้าที่ในแต่ละรอบนั้นๆ และมาลัยแต่ละรอบของบ้านดุกดิก เราก็อยากให้มีกิมมิคและ signature เพื่อสร้างภาพลักษณ์และตัวตนให้น้อง จึงได้สั่งทำกับทางร้านเรื่องการสั่งทำมาลัยเคยพูดไปแล้ว
อืม ครับ
เราไม่เคยถามคุณย่าว่าเงินมาลัยในรอบนี้นะคะ รอบนี้เนี่ยได้ใช้ไปกี่บาทเอาเข้าบัญชีกี่บาท
ใช้ไปกี่บาทอืม
เพราะเราเชื่อเสมอว่าถ้าคุณย่าอยากมีบ้านที่เป็นที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง
อืม เป็นหลักเป็นแหล่ง
คุณย่าก็ต้องเก็บและใช้สอยอย่างประหยัดแน่นอนแต่เราไม่อยากให้ใครมาว่าย่าหลานว่าเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว
ครับ อืม
ขอแต่เงิน FC ไม่เอาเงินมาลัยมาใช้
อืม
เราพูดอยู่เสมอว่าย่าเอาไปใช้ได้เลยไม่ต้องมาบอกแล้วแต่คุณย่าจะเห็นสมควร
ครับ อืม
เรามองว่ามันคือการลงทุน
ครับ
ทุกอย่างที่เราต้องลงทุนอยากให้หลานแต่งตัวหล่อๆย่าก็ต้องรู้จักซื้อเสื้อผ้าดีๆให้หลานใส่
อืม ครับ
หรืออื่นๆ เงินมาลัยของบ้านดุกดิกจึงเป็นทั้งเงินที่เอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของย่าของหลาน2คน
อืม
และเก็บหอมรอมริบเพื่ออนาคต
ครับ
จาก EP 1 แรกๆ จนถึง EP 11 มาลัยของเราได้ขยับขึ้นตามจำนวนสมาชิกที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มาลัยจากหลักพันขึ้นเป็นหลักหมื่นจนรอบ2ที่ผ่านมาเราได้ถึงยอด
อืม
40,000บาท บาง EP ไม่ได้ทำอะไร
อืม
และเมื่อต้นจากเดือนที่ผ่านมา
อืมเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาอ่า
ค่ะ แอดมินลูกเกดได้ลองสอบถามไปทางย่าว่าย่ามีเงินเก็บอยู่เท่าไหร่แล้ว
ครับ
ย่าบอกมีอยู่ประมาณ 200,000 โอ้โห เปิดบ้านฮักได้2เดือนกว่ามีเงินเก็บถึง 200,000 แสดงว่าคุณย่าและหลานเนี่ยคือมัธยัสถ์มากเสียงสูงวงเล็บด้วยนะ
อืม อืม
แอดลูกเกดเลย แนะนำว่าย่าลองออกไปสำรวจหาดูบ้านมือสองดูนะ
ครับ
ดูราคาที่มันไม่แรงมาก บ้านพร้อมที่ดินที่สามารถเข้าอยู่ได้เลย จนในที่สุดย่าได้ไปเจอบ้านตามที่แอดลูกเกดได้แนะนำให้ไปดูค่ะ
ครับผม
และก็มาปรึกษาว่าประมาณนี้ได้ไหม แอดลูกเกดก็เลยเอามาปรึกษากับทางแอดมิน
อืม
แม่ลูกเจี๊ยบและแม่ตักกี้ว่าเราจะซื้อบ้านเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้น้องคอปเตอร์ในวันที่
อือฮึ อื มอ่า
7 มิถุนายนนี้เดือนหน้า
ครับผม
ซึ่งเรื่องนี้ได้นำปรึกษากับทางบอสเรียบร้อยแล้ว และทางบอสก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆ บอกแล้วแต่แม่ๆบ้านฮักเลย
อืม
และบ้านที่จะซื้อเนี่ยห่างจากออฟฟิศประมาณ 20 กิโลค่ะใกล้ถนนหลวงเดินทางสะดวกสบาย
ครับผม
และคุณย่าเองก็วางแผนไว้ก็คืออยากค้าขายไปด้วย
ครับ
ซึ่งทำเลเหมาะ และวันไหนน้องคอปเตอร์เลิกเรียนค่ำก็อยากมานอนที่บ้านกับคุณย่าก็สะดวกในการเดินทาง
อืม
วงเล็บแอดยังไม่ขอแจ้งพิกัดที่ชัดเจน จนกว่าจะทำสัญญาที่ขายสำเร็จ
อืม
ก็คือกว่าจะทำสัญญาซื้อขายสำเร็จนะคะ
อืมฮึ เนื่องจากไหนล่ะ
ค่ะขออภัยค่ะ
ตรงไหนแล้ว
มันยาวมันยาว
เออมันยาวมาก
ก็ต้องเปลี่ยนเรื่องสอนชู้ด้วย
ซื้อขายสำเร็จถึงตรงไหน
นี่ค่ะ
ซื้อขายสำเร็จเนื่องจากน้องคอปเตอร์ยังเป็นผู้เยาว์และยังไม่สามารถทำนิติกรรมใด
เนื่องจากค่ะ
ๆ ได้
ค่ะ
บ้านจึงทำสัญญาซื้อขายในนามคุณย่าจินดา
ค่ะ
ซึ่งเป็นคุณย่าแท้ๆและผู้ปกครองเพียงคนเดียวของน้องคอปเตอร์ไปก่อน
ค่ะ
จนกว่าน้องคอปเตอร์จะอายุ 20 ปีบริบูรณ์คุณย่าจึงจะโอนเป็นให้เป็นชื่อหลานได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ซึ่งทางแอดมิน
ค่ะ
มองว่าย่าหลานคือสายเลือดยังไงก็คือสมบัติย่าก็ต้องยกให้หลานอยู่ดีและน้องคอปเตอร์ก็คือหลานเพียงคนเดียวของย่าจินดา
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แฮชแท็กบ้านในฝันที่คุณย่าอยากได้ ออกตระเวนหาตอนนี้เจอแล้ว
ค่ะ
เจ้าของบ้านประกาศขายอยู่ที่ราคา 880,000 บาท มีเนื้อที่ประมาณเกือบ
ค่ะ
1 ไร่ 4 งานหรือ 4 งาน
ค่ะ ค่ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวมี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว
ค่ะ
และ 1 ห้องโถง
ค่ะ
บ้านหลังไม่ใหญ่มาก สองคนย่าหลานอยู่กันกำลังดี
ค่ะ
แต่ที่ดินมีพื้นที่กว้างอนาคตถ้าน้องคอปเตอร์โตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อยากปลูกบ้านใหม่ให้หลังใหญ่ขึ้น
ก็ทำได้
ก็สามารถทำได้สบาย บ้านหลังนี้ราคาที่เจ้าของ ตั้งไว้อยู่ที่ 900,000 บาท
900,000กว่า
900,000 กว่า
แต่เมื่อทราบว่าเป็นย่าจินดาเป็นย่าของน้องคอปเตอร์เองแล้วก็เจ้าของบ้านเป็น FC ของน้องจึงได้ลดราคามาที่ 880,000 บาทค่ะ
ครับ 880,000 บาทแล้วก็สามารถผ่อนจ่ายได้ ซึ่งบ้านหลังอื่นต้องขายเป็นเงินสดเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะ
วันนี้ผ่อนได้
แต่หลังนี้เขาให้ผ่อนจ่ายได้ด้วย
เดือนละ
ใช่ จากการที่ตกลงกันนะครับ โดยจะวางเงินดาวอยู่ที่ 300,000 บาท
อ่า
และผ่อนเดือนละ 75,000 ถึง 80,000 บาท
ค่ะ
ระยะเวลาประมาณ 7-8 เดือน เมื่อวางเงินดาวจำนวน
ค่ะ
300,000 บาท แล้วก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยโอ้
เข้าอยู่ อ่า ค่ะ
โหถึงไหนแล้วล่ะเข้าอยู่ได้เลย
ถึงนี่ค่ะ
และในวันที่ 7 มิถุนายน 2567 นะครับ
ใกล้แล้วนะ
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องคอปเตอร์
ค่ะ
จะเป็นวันที่คุณย่าและเจ้าของบ้านนัดทำสัญญากัน
ว้าว
และการที่จะจ่ายเงินดาวในวันที่ 7 มิถุนายน จำนวนเงิน 300,000 บาท แอดลูกเกดได้สอบถามไปยังคุณย่า
ค่ะ
เงินสะสมตั้งแต่ EP 1 ถึง EP 11 เนี่ยมีประมาณ 200,000 กว่า
ค่ะ ค่ะ
และแอดมินมาคำนวณมาลัย2 week นอกจาก
ค่ะ
2 week ที่ผ่านมา
ค่ะ
ยอดค่อนข้างสูงมาบวกกับมาลัย EP 12 และ
ค่ะ
EP 2 ในวันที่ 16
ค่ะและ
และ 2 EP ในวันที่ 16 และ 23 คือ
ค่ะ และ 23 ค่ะ เดือนเมษา
หลังจากหักค่าใช้จ่ายค่ากินค่าใช้อื่นๆแอดคิดว่าเราสามารถหาเงินดาวครบ
ค่ะ
300,000 บาท และทำสัญญาซื้อขายบ้านตามกำหนดในวันที่ 7 มิถุนายนได้แน่นอน เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับน้องคอปเตอร์ เรา ส่วนจ่าย
ผ่อนเงินผ่อน
ส่วนการจ่ายเงินผ่อนงวดแรกจะเริ่มในเดือนกรกฎาคม
ค่ะ ถ้าเดือนไหนเรามีเงินเหลือก็คือโปะไปเพื่อจะเป็นการจบหนี้เร็วๆใดๆคือขอดอกจันหมายเหตุไปก่อนนะว่าอันนี้นับถึง
ถ้าเดือนไหน อือฮึ โปะไปเลยอืม ครับ
EP 1 ถึง EP 11 นะแล้วตอนนี้มาสู่
อ่า
EP 13 13 ที่ผ่านมาคือมาลัยปังมาก
อ่าฮะ 68,000
แล้วคาดว่าตอนนี้จะถึงแล้วแล้วว่าโพสต์เนี้ย
มาลาย 68,000 อืม
มาจากวันที่ 10 พฤษภาซึ่งนั่นเป็นทีมแอดมินเนาะ
อือฮึอือฮึ อืม
แล้วทีนี้เราใดๆคือว่าที่กรีดเนี่ยอาจจะครบแล้วหรือเปล่าอาจจะได้แล้วหรือเปล่าอ่านต่อจากโพสต์นี้
ครับ อืม ก็คือถ้าเดือนไหนคือเหมือนที่สาวสีบอกก็คือจะโปะไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็เพื่อจะให้การชำระหนี้เนี่ยจบเร็วขึ้น
ครับ ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทางแอดมินจะยังไม่ขอลงรายละเอียดพิกัดหรือรูปบ้านจนกว่าจะทำสัญญาเสร็จ
ลงรายละเอียด
จะให้คุณย่าเข้าไปทำความสะอาดบ้านและพื้นที่รอบๆบ้านให้สะอาด
ถึงจะถ่ายรูป
ถึงตอนนั้นจะถ่ายรูปและแจ้งพิกัดให้กับ
ค่ะ
ทุกคนได้ทราบเนาะ
ค่ะ
วงเล็บนะครับแอดมินเห็นรูปบ้านทั้งในบ้านและนอกบ้านและพื้นที่รอบบ้าน รอบตัวบ้านแล้ว
ค่ะ
ขออุบไว้ก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้น โอ้เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งที่ทางบ้านฮักเราสามารถซื้อบ้านหลังเล็ก
คือสามารถที่จะซื้อบ้านหลังเล็กได้แต่ก็ได้แบบสบายๆเลยอย่างรวดเร็วแต่ก็เกิดความมีน้ำใจของพ่อแม่เนี่ยที่ส่งผ่านแอดมินในการทำอะไรรวมถึงตัวของน้องนะคะและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความรักความเมตตาจากพ่อแม่
ที่พออยู่ได้อืมอืม อืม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  อืมอืมครับ อืม
FC
ครับ
ทุกๆท่านสนับสนุน มาเพื่อการนำไปเป็นค่าชำระผ่อนบ้านตลอดจนค่าใช้จ่ายอื่นๆของย่าและหลานจนกว่าน้องจะสามารถยืนได้ด้วยตัวเองอย่างแข็งแรง
อืม ครับ
ของขวัญวันเกิดคอปเตอร์อายุครบ 14 ปีในปีนี้คือซื้อบ้านให้คุณย่า
ครับ
ทีมแอดมินแม่ลูกเจี๊ยบแม่ลูกเกดแม่ตักกี้ขอกราบขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านมาณที่นี้ด้วย
ครับ
ด้วยรักจากใจทีมแอดมินบ้านฮักน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกบ้านดุกดิก
อ่า
ก็คือที่จริงจะซื้อบ้านหลังเล็กกระทัดรัดอยู่ก็ได้แต่เพื่ออนาค
อือฮึ อืมก็คือมองการไกลเพราะว่า
ต มองกันไกลมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ
ตอนแรกว่าจะซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่ เอาแบบกระทัดรัด
คือ 4-5 แสนก็ได้แล้วนะ
แต่อันนี้คือแล้วทีนี้มี
ซื้อสดได้เลย
FC แฟนคลับก็อยากจะช่วยตรงนี้ด้วยไงต่อสีเข้าใจไหมแล้วเขาก็จะมาช่วยในเนี่ยแหละมาลัยทุกๆ
อ่า
EP อย่างเงี้ย
คืออย่างเราที่เราจะซื้ออะไรสักอย่างเราก็มองถึงอนาคตเนาะอย่างถ้าเป็นบ้านมือสองก็โอเคแต่ว่าเราก็มองว่าอยากจะได้หลังใหญ่เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ใช้สอยอย่างคุณย่าบอกว่าทำเลดีขายของได้
ในการผ่อน อือฮึ อืม ครับ ครับ อืมอือฮึ
มีพื้นที่เหลือว่างอีก
ครับแต่มองอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเห็นถึงความรักความเมตตาที่ทาง FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะ
FC เนี่ยที่ มอบให้น้องเลย
ค่ะ
คืออยากจะเห็นน้องอ่ะประสบความสำเร็จและอยากเห็นน้องสบายเออน้องอยู่กับคุณย่าสองคนไงต่อสีอืม
ค่ะ ก็ด้วยความเอ็นดูแล้วก็น้องเองก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะซื้อบ้านให้คุณย่าซึ่งเรื่องนี้ก็อาจจะนำมาซึ่งการกรีดของแม่พ่อแม่แม่
อืม อืม
FC บ้านฮัก
หรือเปล่า
หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยอดน่าจะถึงไปแล้ว
อ่า อือหือ
ซึ่งเราก็อ้างอิงมาจากโพสต์วันที่
แต่ อ่า
10 พฤษภาคมตั้งแต่ยังไม่ถึง
ครับ
EP 13 ที่ผ่านมา
ครับ
แล้วทีนี้พอมานับดูจาก 12กับ 13มาโอ้โหมาอะไรเยอะนะ
อือหือ เอาสีเดี๋ยวนะขออีกเรื่องหนึ่งว่า กำลังเป็นกระแสดราม่าอยู่คนที่ไม่เข้าใจอะไรก็มาเหมือนมีดราม่าเข้ามา 2-3 วันมาเนี้ย
อ่ะอ่ะ
ว่าที่มาลัยน้องคอปเตอร์เนี่ย ที่ได้เยอะๆเนี่ยหายไปไหนหมด
อืม
แล้วทำไมให้น้องไม่ต้องไปเบิกเงินกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อันนี้ต้องขอบอกนะครับในส่วนของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนั้นน้องอาจจะเป็นคืออยากเบิกเนี่ยเพื่อไปซื้อของเซเว่น
อืมอืมที่เราอืม ค่ะ
แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็บอกว่าจะเก็บไว้ให้น้อง
ใดๆคือเขาก็อยากสอนให้น้องประหยัด
ประหยัด
เพราะคุณย่านะให้มาแล้วล่ะแต่น้องอาจจะซื้อหมดแล้ว
อืม ใช่ อืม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 
แล้วก็บอสบิ๊กเองคือในส่วนนี้ก็คือชี้แจงไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเก็บให้น้อง
ครับ อืม ครับ
ไว้ใช้ในยามจำเป็นนี่แหละถ้ายิ่งมาผ่อนบ้านเนาะเดือนไหนที่ไม่พอ
ครับ ใช่ มันก็ต้องใช่เห็นไหม
มันก็ต้องเอาส่วนนี้ไปใช้อันนั่นแหละ
อืม ก็เหมือนเราขนาดเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราจะต้องฝึกใช้เงินเลยฝึกการใช้เงินอ่ะ
เออ ฝึกทุกวันนี้ยังฝึกไม่ได้เลยนะ
เดือนนี้ได้เงินเดือนมาเท่านี้เอายังไงล่ะมีงวดรถอยู่ผ่อนบ้านอยู่ทำยังไงถึงจะพอ
เออเออเออ เออ
ต่อให้เงินเดือนเยอะก็จริงแต่รายจ่ายก็เยอะตามนะในอนาคตนะ
อืม
นี่แหละครับนะไม่อยากให้เป็นดราม่าอยากจะให้มองมุมกว้างแล้วก็ในเรื่องส่วนของมาลัยเราก็ได้รู้แล้วว่าทางบ้านฮักเนี่ยกับคุณย่าเนี่ยก็ได้คือมีแผน
เนาะ เป็นบัญชีคุณย่า
มีแผนมีแนวคิดที่อยากจะซื้อบ้านหลังนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
กันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าเอ๊ะเงินมาลัยไปไหนหมดน้องก็ให้คุณย่าเก็บหมดนั่นแหละ
ค่ะ แต่เราเชื่อว่า ทำได้นะวันที่ 7เนี่ย
อืม ครับอ่ะ
เพราะเหลืออีกหลายวันคงยอดถึง
ครับเป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้
อ่ะ ค่ะ
น้องคอปเตอร์แล้วก็คุณย่าเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ทีมบ้านฮัก
ขอบคุณ ทีมบ้านฮักด้วยที่รักและเอ็นดูน้องขนาดนี้โห
ค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็มาแจ้งข่าวสารดีๆให้กับ
ค่ะ
FC แฟนคลับน้องคอปเตอร์ได้รับฟังแล้วก็ FC แฟนคลับของโตเกียวมิวสิกนะครับผมสำหรับวันนี้สาวสีเมืองเลยบ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะ